โอเคครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมา รีวิวนะครับ ตัวนี้ก็จะมา ถอดชุดไฟท้ายนะครับ ในส่วน รถที่ผมมารีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนเวฟ 125i นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัว LED นะครับ ตัวไฟหน้า LED นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ตัวนี้ ก็จะเป็น ไอเทมใหม่นะครับ แต่ ในส่วนตัวสีน่าจะเป็นตัว ปี 2020-21 นะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละครับ แต่เปลี่ยนแค่สีนะครับ ก็วันนี้ก็มาถือโอกาสมารีวิวนะ วิธีถอดไฟท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการจะถอดนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา อันดับแรกนะก็มา ถอดนะครับในส่วน น็อตนะครับ น็อตชุดไฟท้ายนะครับสองตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องถอด เหล็กท้ายเบาะนะครับ เรามาถอด แค่น็อต หัวแฉกสองตัวนี้นะครับ ก็เครื่องมือในส่วนที่ผมจะใช้ในการถอดนะครับ ก็จะเป็น ตัวที่นะครับเบอร์8นะครับ แล้วก็ เขาเรียกดอกหัวตอกนะครับ เขาเรียกว่าชุดดอกตอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็จะมีตัวที่เบอร์8แล้วก็ตัวช่วยตรงนี้นะครับ ก็ ตัวนี้รถน่าจะยังไม่เคยถอดนะครับ โอ้ ไม่ค่อยแน่นนะครับสำหรับคันนี้ไม่ค่อยแน่นนะครับ บางคันนะครับ เจอนะครับ ถอดรถใหม่ๆนะครับนี่ลูกค้ายังไม่เคย แตะนะครับ เราก็ค่อนข้างจะถอดยากนะครับ แต่ในส่วนคันนี้ก็ ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะครับ พอถอด น็อตออกมาแล้วนะครับ เราก็จะ มายกในส่วนชุดไฟท้ายนะครับ ก็ขยับนะครับใช้มือขยับนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น วิธีที่ง่ายๆมากนะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ในส่วนตัวเวฟ 125i นะครับ ก็ ถอดไม่ค่อย ลำบากเหมือนตัวเวฟ 110i นะครับ ก็ในส่วนหากเพื่อนๆนะครับอยากเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟท้ายนะครับ บิด แล้วก็ ออกมาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนไฟเลี้ยวนะครับ เพราะว่ามันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เราก็ ขยับช่วยนะครับ เวลาประกอบนะครับ โอเคก็ จะประมาณนี้นะครับ เวลาประกอบนะครับ ก็มันจะมี บูชยางนะครับ บูชยางตัวนี้นะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ก่อนนะ เพื่อเวลาประกอบจะได้สะดวกนะ นี่นะครับ นี่ครับ ในส่วนวิธีประกอบนะครับ เราก็จะมา ดูด้านข้างนะครับ เวลาประกอบนะครับ เราจะยัดในส่วนปลายตรงนี้นะครับ ปลายของ ชุดไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดอย่างนี้นะครับ เราก็มาดูฝั่งนี้นะครับ เห็นจะสังเกตได้ว่า ทั้งสองฝั่งนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ก็ยัด กดเข้าไปเลยนะครับผม ก็จะเข้าล็อกพอดีนะครับ ก็ประกอบน็อตนะชุดไฟท้ายเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีโบว์นะครับ ก็ขยับช่วยนิดนึงครับ ก็ล็อกให้แน่นอีกทีนึงครับ ด้วย เครื่องมือพิเศษนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับเยอร์ chanal นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ